นะคะ
ไม่
ขออนุญาต
เรื่องอะไรเนี่ยมาแอบถ่าย
อ้าวก็กินกล้วยนี่ไง
อ๋อผมจะลองดู
พี่แดงกินกล้วย
ก็โฆษณากล้วยไปด้วยค่ะ
แดงกินกล้วยทำไมเขามีแต่ค้างคาวกินกล้วย
อืม
ก็จะได้ขายกล้วยไปด้วยไง ว่าอร่อยไหมคะ
อืม
อร่อยไหม
เดี๋ยวสักแป๊บนึงนะเพราะว่าความรู้สึกช้าอยู่
อ๋อค่ะ
อืม ต้องลงไปอีกนิดหนึ่ง
ค่ะ
ผมชอบเพลงสอนเพชรมากเลยแต่ผมร้องไม่เหมือน
อืม เหรอ
ผมร้องเพลงให้ฟังเพลง
ค่ะอ่ะร้องเลยค่ะ
อืม
ตั้งใจฟังอย่างดีเลย
สีแดงวันนี้สีแดงเห็นนึกถึงเสื้อไหม ปากแดงแก
อ๋อ้
มแดง แดงแดงจนเกินแดง
โอ้โหเสียงผมว่าคุณร้องสายันดีกว่า
วันหนึ่งใส่แตงหลัง
ฮะ
สิทธิ์ ใกล้
ร้อง
แก้มแดงเพียงนิดโอ้ใจเราเฝ้าแต่คิด
อืม
รักมาออกฤทธิ์ตอนเห็นแก้ม
อืมอืม
แดง
อ๋อ
นะ
ใจจะขาดใจจะขาด
โอ้
ฮะ ใจจะขาด
ก็รู้ว่าใจจะขาดแล้วเนี่ย
ไม่ใช่เพลงอ่ะ
อ๋อ
อืม
มองหน้าต่างข้างบ้าน
อ่า โอ้โหเสียง
เมื่อวานเขามีงานแต่งกา ร
โอ้โหเป็นไง ฮะ
คนรวยแบ่ง
เชิญฟังให้เพราะครับท่าน
เขามาแย่งแฟนฉัน โอ้ยใจมันสั่นโอ้ใครมาหั่นขั้วใจ
โอ้ <laughs> เออ ใครมาเหยียบเล็บขบ
ใจจะขาดแล้วเออ
โอ้ใจจะขาดจริงๆนะ
ใจจะขาดแล้วเอ
อ่า ผมว่าขาดแน่นอนผมดูแล้ว
ยโอ้
อืมนะ
ยาย
เกือบ
หอม
สมอนวัด
ไปเกือบไป
อย่าเพิ่งขาดนะคะอย่าเพิ่งขาดร้องต่อค่ะยังไม่จบ
โอ้โหนี่มาซ้อนเลย
อนุวัฒ
ใจจะขาดแล้ว
เอาละเอาละแค่นี้ก็พอแล้วมั้งมันใจจะขาดแล้วพี่แดง
ขาดแล้วนะคะ
นะนั่นพี่แดง
ไม่น่าเลยเนี่ย
มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ
ต่อค่ะพี่แดงต่อ
เอาพี่แดงพี่แดงเอาใจ
พี่แดงต่อ
อะไร
จะขาดเลย
ค่ะ
ไหวไหม
หืม
เอาไหวไหวไหวกินกล้วยไปแล้ว ยังไงต้องไหว
กินกล้วย
กินกล้วยเขาไปแล้วไม่ร้องไม่ได้แล้ว
เหรอ
เออ กินกล้วยแล้วต้องร้องนะคะ พี่แดง
ทิ้งเลย
เดี๋ยวแม่บ้านขออนุญาตนั่งอยู่ตรงหน้าอนุวัฒน์01
ทิ้งไปเดี๋ยวจะไป
เอาอีกแล้ว
ค่ะ
พี่บ่าวหอมพอแล้วร้องเพลงอ่ะ
ค่ะอยู่ตรงนี้นะคะ โอ้ยต้องขออภัย FC นะคะเด้
แต่ละท่านก็มีเสน่ห์นะคะ
อไม่ได้อยู่ด้วยเพราะว่า
ในการพูดในการร้องนะคะ
มอง
มีประชุมนะคะ
เดี๋ยวพี่แดงพี่แดง ตอนนี้ท่านต่อให้หน่อยเถอะ
มีประชุมสายนะคะอยู่ตรง
อะไร
มอง
โน้นนะคะ
เดี๋ยวมันขึ้นไปได้เนี่ย
ก็เลยต้องเดินออกจากตรงนี้นะคะ
พี่แดงต่อค่ะ
ต่อยังไง
มองเขาดับ
คนเมืองแพร่ Channel นะคะสวัสดี
ไฟ มัน
มีเชือกไหมอะ
ไม่ได้ทำนอง
นะคะค่ะยา
คะ
เชือก
แดงสวัสดีค่ะ
อ๋อไม่มีค่ะ
จะได้ต่อได้
มอสวัสดีค่ะ
มีแต่กล้วยไงคะ
เอากล้วยต่อไม่ได้
สวัสดีทุกคนเลยนะคะ
ค่ะ
มันขาด
สวัสดี 313 พักแม่บ้านนะคะ
กอด กอดหมอน คิด
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
แล้วนอน หลับตา
คุณพิมพ์นะคะ
ตรงนั้นนวล
สวัสดีนะคะ
ตรงโน้นนิ่มตรงนี้ขา
ค่ะต้องอนุวัฒน์01นะคะ
โอ้ยใจจะบาแล้วต่อมาจะมีอะไร ใจจะขาดแล้วเอ
มืดมืด
มีอะไรพี่แดง
ใจจะขาด
ฮะต่อมาแล้วมี
ฮะ
ย
อะไร
ใจจะขา
จะเป็นขาวดำอยู่แล้วนะใจจะขาด
ด แล้วเอ ย
แน่นอน
เดี๋ยวจะเป็นขาว
อ่ะพี่แดงช่วยหน่อยช่วยหน่อย
เอาละเอาละอย่ามันจะขาดมากกว่านี้เลย
ยังไม่จบนะพี่แดงต่อเลยค่ะพี่แดงยังไม่จบเลยกำลัง
นะ
แดงบอกว่าเดี๋ยวจะเป็นขาวดำใจจะขาด
เออ FC เดี๋ยว
นี่นะคะพี่แดงนักร้องตัวจริงเสียงจริง
ช่อง อื่นเดี๋ยวไปว่าผมนะ
ร้องตัวจริงที่ไหน
ค่ะ
ผมก็สนุก
แดงร้องเลย
นักร้องตัวจริงเสียงจริงอ่ะ
สนุกไป
ร้อง
ตั้งใจฟังอยู่ค่ะ
อยู่กัน
ร้องเพลงอะไรก็ได้
FC ตั้งใจฟังอยู่นะคะนี่
ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติไทย
เฮ้ยอย่างนี้ต้องยืนตรงนะครับยืนตรงเลยอย่างเงี้ย
นี่
จึง
เพลงชาติขึ้นต้องยืน
นักเรียน
รัก
ตรงเลยครับ
นะฮะ โอ้โหเป็นไงโอ้โหนี่คนรักชาติจริงๆเลย
เด็กชายอนุวัฒน์ร้องเพลงชาติแล้วยืนตรงทันทีเลยนะคะนี่
ใช่
คนรักชาติมากเลย รักชาติ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ชาติชัย โอ้ FC มาอีกคนแล้วนะครับเนาะ
ตายแน่
เอามาอีกคันนึงแล้วครับ
FC มาอีกแล้วเหรอ
ผ่านแล้วนะ
ๆ
โอ
คุณมายา
มาเยอะมา
้ย
นะคะ Channel นะคะ
วันนี้ FC มาทั้ง
วันนี้มา
ภาพมืดครับกล้อง
วัน
ดีมากเลยเนาะ
สะท้อนแสงบอก
ขอแสงครับ
ถ้ามันสะท้อนแสงค่ะเพราะว่าแสงมันเยอะ
เอายังไม่ครบ 8 นาทีเหรอครับ
ชัดไหมคะชัดไหม
ยังค่ะ
ยังนะ
ตายแล้วจะเอาอะไรอีกอ่ะ
ก็ร้องเพลงยังไม่จบ
อ๋อร้องเพลงไม่
ว่าจะให้พี่แดง
หาร่มมา
จบนะ
ต่อ
ตั้งตรงนี้เนาะ
เดี๋ยว เอาอะไรอีกอ่ะ
อ๋อดอกบัวตูมบัวบานน่ะพี่
บทตุ้มมานะ
อ่ะค่ะ ลดแสง
บัวตูมบัวบานน่ะ
แม่นึกขึ้นได้ก็ร้องไปเลยนะเนี่ยมันไม่ใช่นะ
โหกินกระบอกแล้ว ลง
ค่ะ
เรือน้อยลอ้ยวน
โอ สุดยอดเลย
นะคะเดี๋ยวมาเยอะๆ
ตอนนี้น้ำท่วมอยู่ด้วย
ในสายชนห้วยละหาน
ก่อนนะคะเดี๋ยวแม่บ้าน มีข่าวดีมาบอก
มีทั้งบัวตูมบัวบาน
ใช่ไหม
ดอกใบไว้การงามตา
ถ้าน้ำสูงมากจะเก็บวัวไม่ได้
เมื่อลมพัดมา
วัวจมน้ำ
ต้องน้ำลงวัวจมน้ำเลย
ชื่นใจ
ต้องน้ำลดก่อนนะคะแล้วค่อย
โอ้ยเพลงนี้สุดยอดเลยพี่อนุวัฒน์
มันร้องต่อยังไงล่ะจำได้แค่นี้
เขย่าน้ำลดก่อนค่อยเก็บ
นะ
อ้าวจำได้แค่นี้เหรอ
จำได้แค่นี้ครับ
ขอบคุณค่ะขึ้นมาแล้ว 22 ท่านนะคะ
พี่แดง พี่อนุวัฒน์ร้องหมดได้ครึ่งท่อนแล้ว
ค่ะ 375ไลค์นะคะ
นะ
เกือบ 1 ชั่วโมงแม่
ร้องกระบอกได้ไหมกระบอก
โอ้ยพี่แดงก็ร้องต่ออีกหน่อย
บ้าน ไม่ค่อยได้อยู่ในไลฟ์นะคะ
อย่าเพิ่งกินกระบอกนะ
อ๋อ
ยังไม่หมดหรอกเดี๋ยวคั่วให้ใหม่อีก
นะ
เดี๋ยวกล้วยใหม่อีก
ดูหน้าอนุวัฒน์
กล้วยใหม่อีก
ว่าจะไม่ทันนะ
ร้องเพลงก่อน
ก็ดูหน้าพ่อปู่ไปด้วยนะคะ
ทันค่ะ
เอา
นี่ร้องเพลงไปด้วยกินกล้วยไปด้วยกินกระบอกไปด้วยนะคะอยู่ที่กกอกนะคะอบอุ่นนะคะ
แดด มันส่องนะคะต้องขออภัยด้วยเด้อ ตอนนี้มี 22 ท่านนะคะเดี๋ยวแม่บ้านมีข่าวดีมาบอกนะคะ
ข่าวดีตั้งใจฟังข่าวดีค่ะ
ข่าวดีมาบอก
มีข่าวดีมาบอก
แม่บ่าวหอมเขาจะแจกกระบอก
ค่ะ ขอเชิญร่วมสร้างฉัตรนะคะ
โอ้โห
ฉัตรแก้วนะคะ
นี่ข่าวดีเลยนะเนี่ยผมดูแล้วเนี่ย
ยอดพระธาตุเจดีย์แก้วชัยมงคลนะคะ
นะ
วัดดานพระอินทร์นะคะ
นึกว่าจะแจกกระบอก
อ๋อ
วัดดานพระอินทร์นะคะ
ค่ะ
ณวัดดานพระอินทร์นะคะจะทอดนะคะในวันที่ 23 ตุลาคมนี้นะคะเป็นวันทอดต้นกฐินของเราด้วยนะคะวันนี้นะคะ ถ้าท่านใดนะคะร่วมจะ ทำบุญนะคะ ร่วมทำบุญถวายนะคะ
บอกมึง
ค่ะมาบอกบุญนะคะมาบอกบุญให้กับ FC นะคะ ก็ร่วมบุญถวายฉัตรนะคะได้ตามกำลังศรัทธาของตัวเองนะคะจะถวายเท่าไหร่ก็ได้นะคะ5
อืม
บาท 10 บาทก็แล้วแต่นะคะสร้างนะ ฉัตรแก้ว
ค่ะ
อืม
เนี่ยสวยงามมากนะคะนี่เดี๋ยวแม่บ้านให้ดูนะคะวัดดันโอ้
อืม อืม
ยอแสงเลย
อืมอืม
เนี่ย เนี่ย สวย
อืม
แต่มองไม่ค่อยเห็นเลย
น่าสวย สวยยังไงเนี่ยมองไม่เห็นเนี่ย
สวยนะคะเนี่ยมองไม่ค่อยเห็นเลย
มอง
อืม
นี่นะฉัตร
ไม่เห็นค่ะมันยัง
มองไม่เห็น
มงคล
มืด
แต่สวยเนาะ
เรานะคะ
ค่ะ
สวยแบบสลึมสลืออยู่นะครับตอนนี้มันไม่ชัด
เนี่ย
สวยแบบสลัว
มันยัง
อ๋อ
สลัว
ไม่ชัดเจนสลัว
ฉัตรนะคะ
เพราะว่ามันแสงมันเยอะเนาะ
แสงมันเยอะครับ
อืม
กลางวันเพราะว่าเดี๋ยวต้องรอครึมๆอีกนิดนึง
อืม คุณเพิ่ม
ค่ะ
เดี๋ยวจะไปปริ้นออกมา
เนาะ ครับ
ค่ะ
เนี่ย
สวยนะ
สวยงามนะคะสวยงามมากเลยฉัตรนะคะ
ชัดเนาะ
นะคะ
กำลังศรัทธาเลยเนาะตั้งแต่ 5 บาทขึ้นไปเนาะ
ค่ะกำลังศรัทธาเลยนะคะสวยงาม
5
5 บาท
มากนะคะ
บาทขึ้นไปด้วยเหรอ
ขึ้นไป
ขึ้นยอดนะ
บาท2 บาท
ตั้งแต่ 1 บาทขึ้นไปค่ะ
ขึ้นยอด
อืมนี่
เจดีย์ชัยแก้วมงคล
เพราะว่า 1บาทก็
บาทเดียวขึ้น
นะคะ
หลาย
เพราะว่า
ไป
อ่า
คือน้อยกว่า1 บาทเขาจะไม่ทำกันคนทั่วไปนะคนปกติเขาจะไม่ทำกัน
ครับ
ๆไม่มันหายาก
เพราะมันจะไม่เต็มบาท
มันหายากค่ะ เงิน50มันหายากจริง
มันนั่นแหละมันไม่เต็มบาทนะครับ
จะ วันนั้นนะพร้อมยกขึ้น
ๆค่ะ
ไม่ยากเยอะแยะ
นะคะยกขึ้นไปที่บนยอด
ไม่ท
เจดีย์นะวันเราจะไปพร้อมยก
ก็จะไปทำทำไมไม่เต็มบาทเกิดมาไม่เต็มบาทจะทำยังไง
วันที่ 23 นั่นแหละนะ
คนเราเกิดมาต้องให้เต็ม
ถ้าเกิดแล้วเขาเอาเหรียญ
ไปพร้อมกัน
บาทเนาะ
สลึงล่ะแล้วใส่ให้เต็มบาท
นะคะ โอ้ยมองไม่เห็นอีกแล้ว
ก็1 บาทมันก็ได้1 บาทนะครับถ้าเต็มบาท
ไม่ใช่
มันก็เต็ม
ด้วยนะ
เต็มบาทพระเนี่ย
เหมือนกัน
สวยงามมากเลย
ก็ได้เหมือนกันค่ะ
ได้ใช่ไหม
ก็วันนั้นนะคะ
ค่ะได้ค่ะ
โอ้เจดีย์
เราจะ
เขาจะนับ
เลยเหรอ
แต่เวลาไปฝาก
ไหวไหม
แม่ของเรือก่อน
ธนาคาร
เขาไม่เอาเลย
เอาครับให้ไปนั่งนับเองนะ
อ้าว
โอ้
เราจะยกขึ้นไปบนยอด
นั่งนับเอง
มันก็
ฉัตรนะคะยอดฉัตรวันนั้นเลยนะจองแล้วนะ
มันต้องชั่งน้ำหนักเอานะ
ธนาคารเขาจะนั่งดูนับนับเขาไม่นับให้นะ
คะหนึ่งกองกฐินนะคะ ค่ะกองกฐินนะ
นั่นคือเป็นเรื่องจริง
สายลงนี้
ค่ะ
เอาเหรียญบาทไปฝากดูก็รู้เขาไม่นับให้นะครับคุณนับ
สม กับเป็นสายบุญจริงๆนะคะ ก็ เจดีย์นะเจดีย์ชัยแก้วมงคลนะคะ สร้างฉัตรนะฉัตรเขาเรียกฉัตรนะ
ชัด
ค่ะเรียกค่ะ
ฉัตร
ผมไม่รู้ผมนับถือพระสังฆำจาง
ฉัตร
อ๋อเหรอคะนับถือพระสังคำจัง
ม้าป่วย
ฉัตรนะคะฉัตรฉัตร
ก็ถ้าทำบุญก็ม้าจะเกี่ยวกับม้านะม้าป่วย
ฉัตรไม่ใช่สัตว์ชอชิง
จะไปอัญเชิญพระไตรปิฎกนะ
อ๋
ครับ
ฉัตรแก้วนะ
อ
ก็พอดีถ้าเดินทางไกลม้าจะป่วย
ถวายพร้อมกับ วันทอด
ถวาย
อ๋อ
กฐินนะคะในวันที่23 นะคะ
ก็ต้องทำบุญ ถวายม้า
อันนี้ของทางวัดนะคะของทางวัดของเราก็คือต้นกฐินนะคะต้นกฐินทอดไปด้วยนะคะทอด
ค่ะ
ครับ
ไปด้วย
นี่นะคะแม่บ้านบอกหอมบอกบุญนะคะบอกบุญนะคะ FC นะ
วันนั้นนะคะวันนั้นเลยนะคะ
บอกบุญ
คะ
ก็ท่านใดจะร่วมสร้างนะคะ
ใครจะร่วมทอดกฐินก่อนจะทอดนี้ต้องฉลององค์กฐินก่อนนะ
ร่วมสร้างนะคะ ค่ะ
ฉลององค์กฐินนะ15วัน 15คืน
เดี๋ยวพี่แดงไปร้องเพลงฉลององค์กฐินนะครับ
นะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะ
จบแล้วครับจบแล้ว
จบแล้วนะ
คะขอบคุณค่ะขอบพระคุณมากๆ
ยังไม่ได้ร้องเพลง
ร่วม
ค่ะ
อีกเลย
สร้างนะคะ
ยังเลย